Signature คู่แรกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์
มี1,069คู่
ทั่วโลก
ทั่วโลก ครับ
มาในสีนี้เนี่ยบอกว่าเป็นสีโบราณของอียิปต์
ครับ เรียกว่าพิเศษสุดๆอ่ะ
เป็นรองเท้าที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ใช้ลงทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพด้วย สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับบอส
เปิดตัวไปสดร้อนๆ
ครับ
เข้าเรื่องเลยวันนี้โหอยากพูดมาก
อืม อืม
story เขาเยอะแยะมากนะฮะแล้วก็เพิ่งเปิดตัวไป
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยที่เรา on air เนี่ยพี่โอไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
อืม
ขายพรุ่งนี้แล้ว
อ
ผมบอกได้เลยืว่าจำนวนเนี่ยน้อยมากที่จะมาขายที่อาริ
ม เรียกว่าพิเศษสุดๆอ่ะ
สุดๆสุดๆเลยแล้วก็จำนวนจำกัดมาก
มีแบบ รองเท้าที่มีอะไรนะเขาเรียกอะไร เลขหมายเลขแต่ละคู่
ใช่
เรียงกันไปนะ
แล้วเราได้มาผมบอกเลยว่าน้อยจริงๆน้อยจำกัดมากๆนะครับพี่เปิดตัวไปแล้วเปิดเลยนะครับแล้วบอกว่าพี่โยมีอะไรจะพูด
ใช่ ครับ ครับ เห็นเขาบอกว่ามี1,069คู่
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ใช่แล้วคิดดูดิ
อยู่ที่นี่แล้ว
เราได้มาจำนวนจำกัดจริงๆ
เออ อ่า
โหสุดยอดมากนะครับก็คือรองเท้าคู่แรกด้วยนะครับเป็น
ครับ ครับ
signature คู่แรกของโมฮัมเหม็ด นะฮะเดียเม่
ไม่ใช่
โมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่
อ
โอ้โหสีสันเป็นยังไงพี่โยต้องบอกว่าเปิดหัวของ
ืม
Adidas เนี่ยปีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าปีนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลังจากที่ดูคร่าวๆนะพี่โยพวกคอลเลคชันรองเท้า
อืม อืม
Ultra Boost พวกเสื้อเจอร์ซี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคอลเลคชันของเขาออกมาเรื่อยๆนะครับและล่าสุดเนี่ยเป็นเจ้าตัวนี้เป็น
อืม อืม อืม
signature สีแรกนะครับเปิดหัวต้นปีของโมฮัมเหม็ดซาลาห์
อืม อืม
สีมาในสีแดงทองครับพี่โย
แดงทองขาว
แดงทองขาวตอนแรกเนี่ยที่ผมแวบแรกเนี่ยผมคิดว่ามันคงเกี่ยวกับปีใหม่เกี่ยวกับนักษัตรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับเขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ครับ มันเป็น มันได้แรงบันดาลใจมาจากฟุตบอลโลกปี 2014
ด้วยนะครับเป็นลายตอนนั้นเนี่ยAdidas
นะครับ
ออก Battle Pack ออกมา3รุ่นประมาณ3รุ่นมีอะไรบ้างนะมี
ครับ
F50
อืม
มีในเอ้ยไม่ใช่3รุ่นดิมีมากกว่านั้นประมาณ 4-5 รุ่นมี Nitro Charge มี F50
โคป้า
ใช่มี 11 Pro
เวนโป
นะครับมีเมสซี่อะไรเงี้ยตอนนั้นเมสซี่เนี่ยตัวเนี้ยมันคือ
อ่า
inspire มาจาก F50 ของเมสซี่นั่นเอง
ตอนนั้นนะมันจะเป็นสีขาวดำ
ขาวดำใช่ในบอลโลกนะครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
เป็นคอลเลคชันรวมเนี่ยพี่โยมันคือแรงบันดาลใจมาจากพวกแบบลายเผ่านักรบโบราณ
ครับ ครับ อืม
แต่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นลายของเสือดาวนั่นเอง
อ
นะครับปีตอนนั้นเนี่ยืซาร่าน่าจะอายุยังเป็นดาวรุ่งอยู่
ม ครับ
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยบอกว่าเป็นเรือธงของ Adidas ละ
อืม
สำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าเราก็ได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากเสือจากัวนั่นเอง มาในสีแดงทอง
ก็เรียก ได้ว่า เนี่ยหลายๆแบรนด์เริ่มขยับแล้วในเพราะว่าปีนี้มีฟุตบอลโลกด้วย
ครับผม ใช่
จาก
ลิงก์กับ
คราวที่แล้วเป็นมิซูโน่นะ
มิซูโน่ใช่
อันนั้นย้อนแบบโห
ปี World Cup 2002 อันนี้เนี่ยเป็น World Cup 2014 นะครับพี่โยแล้วก็สีแดงทองเนี่ยที่เขามาในสีนี้เนี่ยบอกว่าเป็นสีโบราณของอียิปต์
เอออันนี้ ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม
ถ้าเราไปดูพวกแบบเก่าๆโบราณนะพี่โยอียิปต์มันจะมีสีแบบพวกทอง
อ่า ครับครับครับ
สีแดงสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะพวกแบบโบราณโบราณของเขา
อืม อืม
ก็เอามาอยู่ในรองเท้า
อืม
signature ของซาร่าด้วย
แล้วผลงาน ทีมชาติเขาเป็นไง
ถือว่าดี
ไม่ค่อยได้ตามเลย
โอเคเป็นของเขาคือเขาให้นิยามว่าเขาเป็น King of Egypt
อืม
นะครับพี่แล้วก็มีตัวเลขด้วยมี serial number อยู่ข้างหลัง
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นคู่ที่ 661 จากทั้งหมด
อืม
1,069 คู่ทั่วโลก
661ใช่
ใช่นะครับอัน
มันจะจางๆหน่อยนะจางๆหน่อยนะ
เล ขเดียวกันไหม
แล้วเดี๋ยวกันดิเออ
นึกว่าคนละเลข
แล้วก็มีโลโก้นะ
ของผมเป็นมงกุฎอยู่ฝั่งขวา
มีโลโก้เขา ครับ
ฝั่งซ้ายเนี่ย
ส่วน
ข้างถนัดเขา
เออ
จะเป็นรูปชื่อเขาอยู่
ครับผม
Mo Salah
ส่วนเทคโนโลยีก็
Speed Four
เหมือนเดิมนะ
ครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพี่โอ
เปลี่ยนลวดลายเป็นให้ดูตอนนี้นะมันเป็นเหมือน upper มันพื้นมันเป็นสีขาว
อ๋อ
แล้วเขาก็พิมพ์ลายสีทองกับสีแดงลงไป
ลายเสือดาว
ใช่
นะครับพี่โยแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันคือ
นะครับ สวยดีสวยดีสวยดี
รองเท้าคู่แรกจริงๆของโมเอซาร่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มี
เออ
signature พี่โย
ครับ
เขามีเป็นแพ็คเป็นรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็ใส่มาตาม season ตามอะไรเงี้ยแต่อันนี้ถือนับเป็น
อืม งั้นเป็นคู่แรกเลยนะ
นับหนึ่งคืออันนี้คู่แรกของโมเอซาร่าแล้ว
อ่า signature นะ
signature คู่แรกเลยนะครับพี่มันเขาให้ชื่อคอลเลคชันว่า Prepare for Battle
อืม
เหมือนย้อนกลับไป Battle Pack นั่นเอง
ครับ
นะครับพี่ก็พี่โยรู้ไหมตัวเลข 69 เนี่ยมันคืออะไร ผมได้6 69องค์
1,069 คู่
ใช่แล้วเขาจะมีติ่ง6 69 อยู่
เออคืออะไร 69
คือตัวเลขที่โมเมดซาร่าเนี่ยต้องยิงให้ได้ 69 ลูกเพื่อจะทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดของทีมชาติอียิปต์นั่นเอง
อือหือ
มันเหมือนกับแบบเขาตั้งเป้าไว้ว่าต้องยิงให้ได้
ตั้งเป้าไว้
69 คู่ 69 ลูกนะครับก็ถึงเป็นเจ้าของสถิติใหม่
พอเราได้มาเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะ
ดูจำกัด
นิดเดียว
ก็คือยังไงกติกา
กติกาวางการจำหน่ายเนี่ยก็แน่นอน limited ขนาดนี้ที่เดียวเท่านั้นครับที่ช่องทางออนไลน์
ครับ ครับ
arifootballstore.com นั่นเองนะครับแล้วก็จำนวนจำกัดด้วยใครที่ดูอยู่นะพรุ่งนี้เนี่ย
อืม คนละคู่ เออ
10 โมงผมบอกเวลาไว้เลย 10 โมงรีบเลยรีบเลยใครดู
เริ่มเลยนะ เออ
Ari Review เนี่ยวันนี้เรา
ครับ
on air ก่อน
อืม
ใช่ไหม10 โมงเนี่ยเราโพสต์ขายเลย
อืม อืม
นะที่ช่องทางออนไลน์เท่านั้น arifootballstore.com
ครับ
ก็จำนวนจำกัดอยู่แล้วนะครับ1 account ต่อ
อืม
1 คู่ นะครับราคาก็
อืม
1,500 บาทบอกราคาเลย
10,500 บาท
1,500 บาท จริงไซส์ค่อนข้างครบ
ครับ
แต่มาน้อย
น้อยดินี่คู่ที่661เนี่ย
661
เออ
น้อยน้อยน้อยจริงแต่ละผมก็ไม่รู้นะพี่โย
ครับ
เราได้มาเนี่ยเบอร์มันจะไม่เรียงนะ มันจะไม่ 61 62 3ไม่นะเขาจะแบบเหมือนแบบ
อืม อืม
random ไป ต้องไปดูว่าคุณได้หมายเลขอะไร
อืมอืม
ถ้าคนได้เป็นเจ้าของนะ
ไอ้นี่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะเซาท์อีสด้วยใช่ไหม
น่าจะเป็นใช่ครับเอเชียคือไม่น่าจะมีที่ไหนได้แล้ว แค่เราที่เดียว
ครับ
นะครับพี่แน่นอน
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้นะ
ไม่มีไม่ได้ ใครที่เป็นแฟนซาร่าเนี่ยมาเป็น
เอาปะ
กล่องเซ็ตเลย <laughs> เอาไปเอาไป นี่เขามีเป็นกล่องด้วยนี่กล่องก็เป็นลายเสือ
ไม่มีดีกว่า ครับ
มันคือเสือจากัวนั่นเอง
อ๋อ ไม่มีถุงนะข้างใน
ไม่มีไม่มีครับไม่มี นี่ราคาก็ 1,500 บาท
ครับ
นะครับข้างในมีอะไรไหมไม่มีเลย
ไม่มี โบเลย
นะพี่โอเคประมาณนี้สำหรับ
ครับ
F50 นะครับ MS Mohamed Salah
ครับ
Signature คู่แรกของ Mo Salah นี่ผมชอบสีเขาแดงกับทอง
อืม
เป็นรองเท้าที่
ไม่ใช่
Mo Salah ใช้ลงทำศึกแอฟริกันเนชั่นคัพด้วย
อื
จะเตะละพรุ่งนี้วันแรก
ม เอาเหรอ
เขาน่าจะใส่วันอันนี้ลงสนามด้วย
โอ้โห
ไปดูไปติดตามดูกันได้
นำทัพนำทัพ
นำทัพนะประมาณนี้นะครับสำหรับ
อืม
รองเท้า limited ต้องบอกว่า limited มากๆ
ครับ
limited จริงๆนะฮะอยากให้เป็นเจ้าของกันใครที่ดูอยู่นะครับพรุ่งนี้วางจำหน่าย
ครับ
10 โมงเป็นต้นไปแล้วกันนะใครเร็วใครตื่นก่อนคนตื่นสายก็อดไป
อืม อืม
ตื่นสายหน้าร้านไม่มีจำหน่ายนะอย่ามาหน้าร้านนะครับผม
อืมมันเท่ตรงที่มี serial number เนี่ยนะอยู่ตรงส้นเท้า
ถูกต้องนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะกับคู่นี้ใครมีต้องบอกว่าเดี๋ยวมันคือหนึ่งในรองเท้าสิ้นปี
ครับ
2022เนี่ยผมว่ามันคือหนึ่งใน คอลเลคชัน limited
อืม
ที่น่าจะเป็นเจ้าของมากนะครับพี่ประมาณนี้
อืม โอเคครับ
ลาไปก่อนนะ EP หน้าบอกว่าจะเป็น
ครับ
limited อะไรผมบอกได้เลยแบรนด์
มี limited อันนี้อะไร
บอกใบ้
นึกไม่ออก
นี่อะไร
ไม่นึกไม่ออกจริง
นี่
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
นึกไม่ออกเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวบอกใบ้ไว้ก่อนแบรนด์นี้
ครับ